ถิ่นคนดี มีวัฒนธรรมงาม โพไซใหญ่คู่บ้าน งามเลิศล้ำธรรมชาติลำน้ำพอง เที่ยวชมสองอุทยานใหญ่ ใส่ใจด้านการศึกษา พัฒนาชุมชนให้เข้มแข็ง บ้านแสนสุข ตั้งอยู่หมู่ที่ 16 ตำบลศรีฐาน อำเภอภูกระดึง จังหวัดเลย จัดตั้งเป็นหมู่บ้านขึ้นเมื่อวันที่ 1 สิงหาคม พุทธศักราช 2545 มีจำนวนประชากร 391 คน แยกเป็นชาย 197 คน หญิง 194 คน หมู่บ้านมีเนื้อที่โดยประมาณ 1,562 ไร่ แบ่งเป็นที่อยู่อาศัย 53 ไร่ พื้นที่ทางการเกษตร 1,500 ไร่ พื้นที่ป่า 11 ไร่ ลักษณะภูมิประเทศเป็นที่ราบลุ่ม มีแม่น้ำไหลผ่านหนึ่งสาย ได้แก่แม่น้ำพอง จากในเขตพื้นที่อุทยานแห่งชาติภูผาม่าน ที่ตั้งอาณาเขตบ้านแสนสุข ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของอำเภอภูกระดึง ทิศเหนือติดกับบ้านนาน้อย หมู่ที่ 7 ตำบลศรีฐาน ทิศใต้ติดกับแนวเขตอุทยานแห่งชาติภูผาม่าน จังหวัดขอนแก่น ทิศตะวันออกติดกับบ้านทานตะวัน หมู่ที่ 11 ตำบลศรีฐาน ทิศตะวันตกติดกับบ้านนาน้อย หมู่ที่ 7 ตำบลศรีฐาน ปัจจุบันมีนายอุทิศแสนตาเป็นผู้ใหญ่บ้าน แบ่งการปกครองออกเป็นจำนวน 6 คุ้มดังนี้ คุ้มที่ 1 คุ้มตะวันฉาย 2 คุ้มเบิกฟ้า 3 คุ้มเบิกตะวัน 4 คุ้มกลางใจ 5 คุ้มตะวันรอน 6 คุ้มบ้านสวน รวมทั้งสิ้น 106 ครัวเรือน บ้านแสนสุขเป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง และเป็นแหล่งท่องเที่ยวในเชิงอนุรักษ์ รายได้ในชุมชนส่วนใหญ่ได้จากอาชีพเกษตรกร ทำไร่ และรองลงมาคือรับจ้างทั่วไป นอกจากนี้ยังมีรายได้มาจากการทำนา ทำสวนยางพารา ปลูกพืชสวนครัว พืชตามฤดูกาล และผลิตภัณฑ์จากกลุ่มต่างๆในชุมชน สรุปผลการดำเนินงานตามตัวชี้วัด โครงการคัดเลือกหมู่บ้านเข้มแข็ง ตามแนวทางแผ่นดินธรรมแผ่นดินทอง หมู่บ้านอยู่เย็น ประจำปีพุทธศักราช 2565 ดังนี้ ส่วนที่ 1 ผลการปฏิบัติงาน การบริหารจัดการหมู่บ้าน โดยกลไกคณะกรรมการหมู่บ้าน คณะกรรมการกลาง หมู่บ้านอาสาพัฒนาและป้องกันตนเอง บ้านแสนสุขหมู่ที่ 16 นำโดยนายอุทิศแสนตาเป็นผู้ใหญ่บ้าน และเป็นประธานกรรมการหมู่บ้าน มีนางอุไลกำเนิดลม นางสาวอรวรรณชัยยานนท์ เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายปกครอง มีนายสาครพัวทา เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายรักษาความสงบ และนายพัฒนาวังพา เป็นสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลศรีฐาน การบริหารองค์กรเป็นไปโดยประชาชนมีส่วนร่วม เพื่อให้การทำงานบรรลุตามเป้าหมายในการพัฒนาเป็นไปตามแนวทางเดียวกัน และบังเกิดผลอย่างแท้จริง หมู่บ้านมีการบริหารจัดการบ้าน โดยใช้กลไกของคณะกรรมการ ผ่านคณะทำงานด้านต่างๆ โดยมีการแต่งตั้งคณะกรรมการหมู่บ้าน แบ่งออกเป็นคณะทำงาน 7 ด้าน ดังนี้ 1. ด้านอำนวยการ มีนายอุทิศแสนตาเป็นประธาน ด้านการปกครองและรักษาความสงบเรียบร้อย มีนายสาครพัวทาเป็นประธาน ด้านแผนพัฒนาหมู่บ้าน มีนายพัฒนาวังพาเป็นประธาน ด้านส่งเสริมเศรษฐกิจ มีนายเสถียรศรีระคามเป็นประธาน ด้านสังคมสิ่งแวดล้อมและสาธารณสุข มีนายแสงเดือนศรีสุนทรเป็นประธาน ด้านการศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม มีนายจำลองฤทธิ์ลาลู่เป็นประธาน ด้านอื่นๆได้แก่ ด้านเยาวชนและด้านจิตอาสา มีนายบุญชัยกำเนิดลมเป็นประธาน มีกลุ่มองค์กรต่างๆ ดังนี้ กลุ่มพัฒนาสตรี กลุ่มอาสาสมัครสาธารณสุข กลุ่มฌาปนกิจหมู่บ้าน กลุ่มชมรมผู้สูงอายุ คณะกรรมการหมู่บ้านแสนสุข นำโดยนายอุทิศแสนตา ประธานกรรมการหมู่บ้าน ได้ปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมายตามบทบาทหน้าที่อย่างชัดเจน เพื่ออำนวยความสะดวกให้บริการความรู้ คำปรึกษาในด้านต่างๆ ให้การช่วยเหลือแนะนำกับประชาชน และปฏิบัติตามระเบียบหรือข้อกฎหมาย มีการทำงานตามที่นายอำเภอมอบหมาย ตามที่ผู้ใหญ่บ้านร้องขอ ทั้งบูรณาการจัดทำแผนพัฒนาหมู่บ้าน บริหารจัดการกิจกรรมในหมู่บ้าน ร่วมกับทุกภาคส่วน บ้านแสนสุข มีการเฝ้าระวังและป้องกันโรคที่แพร่ระบาด มีการเฝ้าระวังกลุ่มเยาวชน กลุ่มเสี่ยง เพื่อไม่ให้ไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด และสำรวจข้อมูลต่างๆในหมู่บ้าน เพื่อให้กรรมการบริหารจัดการ และแก้ปัญหาได้อย่างตรงจุด และก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อพี่น้องประชาชน ดังคำขวัญที่ว่า ประเทศต้องมีรัฐบาล หมู่บ้านต้องมีคณะกรรมการหมู่บ้าน ส่วนที่ 2 การมีส่วนร่วมของประชาชนในหมู่บ้านกับการทำงานของคณะกรรมการหมู่บ้าน ประชาชนในหมู่บ้านมีส่วนร่วมกับคณะกรรมการหมู่บ้านทั้ง 7 ด้าน ในการดำเนินงานและกิจกรรมต่างๆ มีการประชุมเดือนละ 3 ครั้ง คณะกรรมการมีการจดบันทึกวาระการประชุมทุกครั้งที่มีการประชุม มีผังโครงสร้างของคณะกรรมการหมู่บ้านอย่างชัดเจน สามารถบริหารงานได้ง่าย รวดเร็ว และมีการดำเนินการจัดเวทีเสวนากิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้อย่างน้อยปีละ 5 ครั้ง เพื่อขับเคลื่อนนโยบายพัฒนาหมู่บ้านในด้านต่างๆ และจัดประชุมประชาคมหมู่บ้าน เพื่อวางแผนในการพัฒนาหมู่บ้าน วัด โรงเรียนได้อย่างชัดเจน หมู่บ้านแสนสุขจัดกิจกรรมส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมเป็นประจำทุกปี โดยมีกิจกรรมทำบุญตักบาตรเนื่องในวันสำคัญเกี่ยวกับชาติศาสนา พระมหากษัตริย์ มีการจัดอบรมเพื่อถ่ายทอดมรดกทางวัฒนธรรมอย่างน้อยปีละ1 ครั้ง ทั้งในด้านศาสนา การศึกษาและวัฒนธรรม ชาวบ้านมีการเข้าวัดทำบุญ บำเพ็ญกิจกรรมที่เป็นสาธารณประโยชน์ ทุกวันพระและวันสำคัญอยู่เสมอ นอกจากนี้ยังส่งเสริมเด็กและเยาวชนให้เข้ามามีส่วนร่วมในการสืบสานศิลปวัฒนธรรมของหมู่บ้าน เช่นการประกวดขับร้องสรพัญญะพื้นบ้านอีสานของหมู่บ้าน ประเภทประชาชนทั่วไปในงานดอกฝ้ายบาน สืบสานวัฒนธรรมไทยเลย ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีงามไว้ให้คนรุ่นหลังได้ดูและสืบทอดต่อไป ผู้นำทางศาสนามีส่วนร่วมในการพัฒนาหมู่บ้าน มีการจัดกิจกรรมปฏิบัติธรรมอย่างน้อยเดือนละ1 ครั้ง โดยมีการร่วมมือกับทางคณะกรรมการเพื่อส่งเสริมกิจกรรมของวัดและชุมชน บ้านแสนสุขมีการจัดทำแผนพัฒนาหมู่บ้านและแผนชุมชนให้เป็นไปตามแนวทาง มีการจัดทำเวทีประชาคมหมู่บ้านและชุมชน เพื่อรวบรวมข้อมูลปัญหาความต้องการต่างๆของชุมชนมีการประชุมเพื่อประเมินศักยภาพของหมู่บ้าน ผ่านการมีส่วนร่วมของหน่วยงานในพื้นที่ เช่น องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ภาคเอกชน รัฐวิสาหกิจ และภาคประชาคม นำไปสู่กระบวนการวิเคราะห์ สังเคราะห์ข้อมูล วางแผนชุมชน เพื่อกำหนดทิศทางการพัฒนาหมู่บ้านต่อไป หมู่บ้านแสนสุขมีการปรับปรุงทบทวนแผนเป็นประจำทุกปี รวมถึงบูรณาการแผนด้านต่างๆ ได้ประชุมพิจารณาแผนพัฒนาหมู่บ้าน เพื่อเป็นกรอบกำหนดทิศทางการพัฒนาตามความต้องการของประชาชน เพื่อแก้ปัญหาความเดือดร้อน ปัญหาที่เร่งด่วนตามมติประชุม ส่วนที่ 3 การสร้างนวัตกรรมหรือความคิดริเริ่มใหม่ๆ เพื่อนำมาใช้ในการแก้ไขปัญหาและพัฒนาหมู่บ้านของคณะกรรมการหมู่บ้านและประชาชนในหมู่บ้านที่ร่วมกับชาวบ้านในการคิดและทำขึ้น บ้านแสนสุขมีการส่งเสริมอาชีพการทำงานเป็นกลุ่มดังนี้ 1. โครงการแปรรูปหน่อไม้ โดยมีการแปรรูปหน่อไม้ถุง หน่อไม้ดอง ส่งออกการตลาด เพื่อสร้างรายได้ในครอบครัว และสอดคล้องกับบริบทพื้นที่ทำการเกษตร ภายใต้การน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ 2. มีกลุ่มสตรีที่เข้าร่วมโครงการกิจกรรมผลิตธงตุง เพื่อจำหน่ายเป็นสินค้าโอท็อปในการใช้งานประเพณีต่างๆ เช่นประเพณีสักการะพระพุทธเมตตา บูชาเจ้าปู่ภูกระดึง ซึ่งได้มีการปักธงตุงเป็นแถวยาว บ้านแสนสุขมีการจัดทำบัญชีครัวเรือน โดยได้ศึกษาข้อมูลอย่างเป็นระบบจากเอกสารแผนที่ สอบถามจากผู้เกี่ยวข้อง เพื่อการให้ความช่วยเหลือเป็นไปอย่างถูกต้องรวดเร็ว ชาวบ้านดำเนินชีวิตอย่างมีเหตุผล มีความพอเพียง สร้างภูมิคุ้มกันให้เกิดกับตนและครอบครัว ให้มีชีวิตเรียบง่ายสมเหตุสมผล มีความสุขในรูปแบบที่น้อมนำเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ เช่น การอดออมประหยัดเพื่อเพิ่มรายได้และลดค่าครองชีพ และยังมีกิจกรรมส่งเสริมเศรษฐกิจของประชาชนอย่างยั่งยืน หลังสถานการณ์โควิด -19 จากการระบาดของเชื้อไวรัส ที่ได้ส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อภาคเศรษฐกิจสำคัญๆ เช่น มาตรการด้านการเงิน คณะกรรมการกองทุนบ้านแสนสุข มีการพักชำระหนี้ สนับสนุนการสร้างความเข้มแข็งในครัวเรือน สร้างรายได้ทางการเกษตร ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง รวมทั้งมีการขยายเครือข่ายช่องทางการตลาด ทั้งการขายตรงและการขายออนไลน์ ให้กลุ่มสินค้าเกษตร ส่งเสริมทำการตลาดออนไลน์และออฟไลน์ เพื่อเป็นการสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนในระยะยาว ในด้านของทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม มีการพัฒนาแหล่งน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภค โดยการดำเนินการตามแผนพัฒนาหมู่บ้าน เช่น โครงการสร้างป่าอำเภอภูกระดึง เพื่อฟื้นฟูป่าต้นน้ำลำธารที่ถูกทำลาย การขุดลอกคลอง เพื่อแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำ และใช้ในการเพาะปลูกพืชผลทางการเกษตร การก่อสร้างฝายน้ำล้น สร้างฝายกั้นน้ำด้วยกระสอบทราย เพื่อกักเก็บน้ำไว้ทำการเกษตรในฤดูแล้ง โครงการขุดเจาะบาดาล เพื่อการเกษตร ที่ช่วยแก้ไขปัญหาภัยแล้ง ระหว่างเดือนมกราคม ถึงเดือนเมษายน ให้กับชาวบ้านแสนสุข ส่วนที่ 4 การบริหารจัดการในการเฝ้าระวังและป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หมู่บ้านแสนสุขมีกลไกในการบริหารจัดการ การเฝ้าระวังและป้องกันการแพร่ระบาดของโรค ร่วมกับอาสาสมัครภาคประชาชน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง คือมีช่องทางการติดตามข่าวสารในการติดต่อสื่อสารกับประชาชนในหมู่บ้าน มีการเผยแพร่ข้อมูล และสร้างความรับรู้สู่ชุมชน ผ่านช่องทางอินเทอร์เน็ตโดยใช้โครงการเน็ตประชารัฐ บ้านแสนสุขมีการทำแฟนเพจ 2 เพจ และมีกลุ่มไลน์จำนวน 4 กลุ่ม เพื่อการติดต่อประชาสัมพันธ์ ให้รับรู้ข่าวสารอย่างรวดเร็ว ทันเหตุการณ์ รวมถึงการประชาสัมพันธ์ทางหอกระจายข่าว มีป้ายบอร์ดประชาสัมพันธ์ เพื่อให้ประชาชนทุกท่านได้ติดตามข้อมูลข่าวสารอย่างรวดเร็ว คณะกรรมการบ้านแสนสุขและอสม.มีการจัดทำแบบรายงานการปฏิบัติการค้นหาคัดกรอง ควบคุม กรณีโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 เป็นประจำทุกเดือน มีการติดตามข้อมูลการรับวัคซีน อำนวยความสะดวกให้บริการประชาชนในการเข้ารับวัคซีน และมีการประชุมประจำเดือน ให้คำแนะนำในการปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโรคติดต่อ เช่น เด็ก ผู้สูงอายุ ผู้พิการ ชาวบ้านที่ยังไม่ได้รับการฉีดวัคซีน นอกจากนี้ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนาโก ยังร่วมกับอสม.ประจำหมู่บ้านแสนสุข จัดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการให้ความรู้ จัดทำหน้ากาก เจลล้างมือ เพื่อป้องกันตนเองและครอบครัว ชุมชน ให้ปลอดภัย ห่างไกลจากโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ส่วนที่ 5 การขับเคลื่อนนโยบายสำคัญของรัฐบาล หมู่บ้านแสนสุขมีการขับเคลื่อนนโยบายสำคัญได้อย่างเห็นผลเป็นรูปธรรมชัดเจน มีการแสดงออกให้เห็นว่าปกป้องและเชิดชูสถาบันสำคัญของชาติ โดยการจัดกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ โครงการจิตอาสาพระราชทาน เราทำดีด้วยหัวใจ ร่วมกับหมู่บ้าน ชุมชน หน่วยงานภายในและภายนอก องค์กรภาครัฐ หน่วยงานราชการในโอกาสต่างๆ เช่น วันพ่อ วันพระ และวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา บ้านแสนสุข จัดกิจกรรมสร้างความปรองดองสมานฉันท์ โดยการใช้หลักบวร บ้าน วัด โรงเรียน โดยผ่านการจัดกิจกรรมต่างๆในชุมชน เช่น กิจกรรมตามประเพณีวันสำคัญ กิจกรรมที่สร้างประโยชน์ให้กับคนในชุมชน การปลูกต้นไม้ การแข่งขันกีฬา ทำบุญประจำหมู่บ้าน จัดกิจกรรมตรวจสุขภาพให้กับผู้สูงอายุ ในการลดปัญหาข้อขัดแย้ง หมู่บ้านมีศูนย์ดำรงธรรมไกล่เกลี่ยข้อพิพาท โดยคณะกรรมการหมู่บ้าน ซึ่งในระยะรอบปีที่ผ่านมาไม่มีกรณีพิพาทเกิดขึ้น และมีการประชุมประจำเดือน เพื่อชี้แจงความรู้ทางด้านกฎหมายแก่ประชาชน สร้างความรู้ความเข้าใจ โดยมีการกำหนดกฎกติกาข้อบังคับ หรือรัฐธรรมนูญของหมู่บ้าน เพื่อความสงบสุข เป็นระเบียบเรียบร้อยของหมู่บ้าน และสอดคล้องกับนโยบายของทางราชการ คณะกรรมการหมู่บ้าน มีการจัดเวรยามรักษาความปลอดภัยภายในหมู่บ้าน มีแผนการเฝ้าระวัง ป้องกันและปราบปรามยาเสพติด โดยได้มีการประชุมคณะกรรมการ ตัวแทนเยาวชน เพื่อสร้างภูมิคุ้มกัน ป้องกันยาเสพติดสำหรับกลุ่มเป้าหมาย เช่น เด็กนักเรียนที่อยู่ในวัยรุ่น นอกจากนี้ ประธานคณะกรรมการหมู่บ้าน เข้าร่วมโครงการเครือข่าย การมีส่วนร่วมของประชาชน ในการป้องกันอาชญากรรมระดับตำบล และการให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ ในการป้องกัน ปราบปราม และบำบัดผู้ที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด ที่สถานีตำรวจอำเภอภูกระดึง ในการรักษาความสงบเรียบร้อย ตลอดจนประสานและร่วมมือกับฝ่ายปกครอง เจ้าหน้าที่อบต.ศรีฐาน โรงพยาบาลภูกระดึง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนาโก ทำให้หมู่บ้านมีความสงบสุข ไม่มีคดีอาชญากรรมที่รุนแรง และมีการยกย่อง เชิดชูเกียรติ ให้ผู้ทำคุณประโยชน์ต่อการต่อต้านยาเสพติดและอบายมุข หมู่บ้านแสนสุข มีแผนเตรียมการสำหรับป้องกัน และบรรเทาเหตุฉุกเฉิน หรือภัยพิบัติ โดยจัดตั้งชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านแสนสุข ชุดชรบ และชุดอปพร.ประจำหมู่บ้าน การบริหารจัดการขยะภายในหมู่บ้าน คณะกรรมการหมู่บ้าน มีการปรับปรุงสิ่งแวดล้อมในหมู่บ้านให้มีความสะดวก เป็นระเบียบเรียบร้อยอย่างสม่ำเสมอ มีการคัดแยกขยะติดเชื้อ และของเสียภายในหมู่บ้านเป็นประจำ มีการแยกขยะเป็นแต่ละคุ้ม โดยได้ประชุมประจำเดือน จัดกิจกรรมส่งเสริมความรู้ในการจัดการขยะผ่านช่องทางที่หลากหลายอย่างต่อเนื่อง มีการกำหนดกฎเกณฑ์ และมาตรการในการจัดการขยะให้ประชาชนปฏิบัติตาม จากการดำเนินงานของคณะกรรมการหมู่บ้านและคนในชุมชนที่ร่วมกันแสดงออกถึงความรักและความสามัคคีทำให้บ้านแสนสุขได้ดำเนินการตามนโยบายที่ได้รับมอบหมายจากรัฐบาล ส่วนราชการได้สำเร็จตามรายการต่างๆ โดยประชาชนในหมู่บ้านแสนสุขมีความเชื่อมั่นในชุมชน เดินตามรอยพ่อหลวงรัชกาลที่ 9 อย่างมีเหตุผล มีความพอเพียง สร้างภูมิคุ้มกันให้เกิดกับตนและครอบครัว ชาวบ้านใช้ชีวิตเรียบง่าย มีความสุขในรูปแบบที่น้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในชีวิตประจำวัน ประชาชนสามารถสร้างรายได้เพิ่มขึ้นในครัวเรือน บ้านแสนสุขจะมุ่งมั่นพัฒนาชุมชน บ้าน วัด โรงเรียน พัฒนาคน พัฒนางาน สร้างชุมชนให้เข้มแข็ง เป็นบ้านแผ่นดินธรรม แผ่นดินทอง หมู่บ้านอยู่เย็น ก้าวทันเทคโนโลยี ตามวิถีชุมชนคุณธรรมต้นแบบต่อไป